ครับอุปกรณ์เหมือนเดิมนะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมก็เป็นฟองน้ำสกุชชี่เดี๋ยวตรงนี้เราไม่ได้ทำนะเดี๋ยว มันก็แข็งแข็ง นะเราแช่ช่องฟิตเกิน นะครับนี่ สโลนะ เดี๋ยว เดี๋ยวโฟกัสให้ดู ที่สองก็เป็นน้ำยานะ แล้วก็ ที่ฐานนะเมื่อกี้เพิ่งเอาไปล้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวเราจะมาทำ น้ำยาทำสกุชชี่นะครับแค่เราจะมาเริ่มกันเลย นี่อุปกรณ์ก็ใช้นี้เหมือนเดิมนะ ที่คน ต้องคนก่อน แบบนะ ก็เอาออก ทาทาทาเข้าไป นะครับทาทาทาเข้าไป เราจะทาไปหลายครั้งอยู่นะเนี่ย ก้นมันเดี๋ยวเราค่อยทาเอยเดี๋ยวเราค่อยทาเนาะ พรุ่งนี้ อันนี้คลิปที่สามแล้วนะเนี่ย นะเราบอกว่าจะมีสามคลิปใช่ไหมคะคลิปแรกอะ่ะเออ แล้วพอแบบว่าเราไปใช้ช่องฟิสใช่ไหมแล้วพอเอาออกมา มันแข็งแล้วมันไม่ slow ไงเอ้ยมันก็ slow อยู่นิดนึงนะ รู้ไหมเพราะเหตุใดทำไมมันถึง slow เพราะว่าเนื้อกาวมันมันเหนียวเหนียวเสร็จแล้วก็มันอันนี้ใช่ไหม มันก็จะ มันเหนียวแล้วมันก็ทาสมมุติทาสกุชชี่แล้วความเหนียวมันจะ หนืดใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้ slow slow นะครับ เดี๋ยวเราจะเอิม ทาไปเรื่อยๆนะครับ ทาทาทาอุ๊ยอุ๊ยแปดแปดโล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  ตายแล้วตายแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะทากันนะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะเป็นสีอันนี้นิดนึงนะ แล้วก็จะทาไปอีกนะ นี่ทาขึ้นทาขึ้น ตรงนี้ก็ ใส่ ดูในกล้องเหมือนจะเป็นสีขาวแต่ก็เริ่มเป็นแล้วนะเนี่ย ต้องคราวนี้เราจะจะไม่แช่ช่องฟรีซเราจะตากลมให้มันแห้ง ครับ อาจจะถึงตอนกลางคืนแล้วนะเมื่อกี้เพิ่งเลิกเรียนนะเพราะว่า เอิม เราก็ วันนี้ที่เราเลิกเรียนใช่ไหม เออนั่นแหละ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวโมเดิร์นกัน นะครับ เราจะพาไปเที่ยวโมเดิร์นนะครับ คลิปไหนก็ไม่รู้แหละ
ไม่นะเสียลูกไปได้ยังไง ไม่เอานะ ไอ้แวนคราวหน้าให้ไวกว่านี้หน่อย
นะทาทาทาไปเรื่อยๆจนแบบว่าอันนี้มันไม่มีละ อย่างสีเหลืองๆเนี่ยพวกเนี้ยไม่มีแล้ว สีเหลืองๆพวกเนี้ยไม่มี
ดูเหมือนวันนี้จะไม่ยากเท่าไหร่แฮะ คอยระวังเขาให้ดีเขากำลังจะยิงแล้ว ไม่นะบ้าจริงเรากันเขาไม่ทันแน่ๆอะ ไม่มีทางหรอกฉันไม่ยอมให้เข้าแน่ ฉันจะไม่ยอมให้หมอนี่เลี้ยงผ่านไปได้อีกแล้ว ไม่ต้องห่วงหน้าเดี๋ยวเราก็ตีโต้คืนได้แน่ บ้าจริงเขาเร็วเป็นบ้าเลยแบบนี้ใครก็เอาเขาไม่อยู่แน่แน่
อาจจะมีเสียงรบกวนนะ เพราะว่าเราดูทีวี เหมือนเดิมอะดูคลิปที่แล้วก็ที่ทำครั้งที่สองก็ดูทีวี นะ เพราะว่าเราทำตอนดูทีวี เห็นไหมเห็นไหมน่ะ เงา นะ
ไอแวน ส่งมาให้ฉันสิ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้วเป็นการ์ตูนนะ
ต่อไปทีนะ โอเค
ต้องสาม Family
เชื่อเหอะนะ ฉันทำได้แน่
ครับ อืม นะครับ นี่ แล้วก็ทาทาทาไปทั่วให้มันทั่วเลย ตรงบนเนี่ยต้องเอา ต้องเอากลางๆ เอ้ยต้องเอาไปทางเดียวกันนะ ถ้าจะทา ทางเดียวกัน อย่างนี้ นะครับ โอเค แล้วเราก็จะใช้ เอิมอันนี้แหละ นี่แหละ แล้วก็เอาตากเอาพักเอาไว้ไว้สัก จับจับจับดูให้มันแบบว่าไม่ติดมือแล้วอะแบบว่าแห้งไปหมดแล้วอะนะครับ
บ้าจริง
แห้งไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะพักกันนะครับ
ข้าสวยนะ
ครับนะ เราก็จะมาทำน้ำยาทำสกุชชี่กันนะครับ เมื่อกี้แบบว่าเราสต็อปเนาะแล้วเราก็อยากทำให้ทุกคน ดู อุ้ยทำไมมันเป็นสี อันนี้มันเป็นที่แท้มันไม่ใช่สีน้ำเงินนะ มันเป็นสีม่วง ครับ แล้วก็บีบกาวเข้าไป กาวจะหมดแล้วเนี่ย บีบ
นายต้องคอยดูแลโซนตัวเองให้ดีสิกองหลังก็ต้องคอยการคนที่บุกมาอยู่แล้วอ่ะฉันจะรับลูกได้ยังไงถ้าเข้ามาใกล้ขนาดนั้น
บีบบีบบีบนะครับ
ทั้งหมดเป็นเพราะไอแวนถ้าเขาเอากองกลางอยู่ปัญหาแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นหรอก โอ้นี่ฉันผิดเหรอเนี่ยเพราะนายกันมาคัสไม่อยู่ก็เลยจะมาโทษฉัน
นี่ครับ กาวก็จะหมดแล้วนะเนี่ย ปิดนะครับ แล้วเราก็คนไปสักพัก คนคน คนแป๊บหนึ่งแล้วแล้วก็ใส่อุ้ย นะครับ แล้วก็
โค้ชครับกองกลางเล่นกันไม่ได้เรื่องเลยอ่ะเราเสียลูกกันตลอดแบบนี้ผมจะยิงได้ยังไงอ่ะถ้าลูกมันส่งมาไม่ถึงผมสักทีหนึ่ง นี่ไอแวนนายคิดอะไรของนายอ่ะนายอ่ะเป็นกัปตันแต่ฉันว่านายไม่เหมาะเอาซะเลยนะ
แล้วก็ใส่
ก็ได้ก็ได้ เฮ้ชอนพูดดีๆนะ เขาเป็นกัปตันนายช่วยเคารพเขาหน่อยสิ
โอ้ เร็วเร็วเร็วเยอะเยอะเยอะ
เลิกเถียงกันเถอะนะ ในครึ่งหลังเราต้องพยายามให้มากขึ้นเราต้องเล่นกันเป็นทีมนะ
มองการ์ตูนเกินไปนะเนี่ยแหละ
แต่นะพวกเราตั้งใจกันหน่อยดิ
ผมมองการ์ตูนเกินไปนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะทำอะไรดี ใช่คลิปหน้าเลย จะพาไปเที่ยว ฮะ คนคนคน
ให้ตายเสียดำแบบนี้ไม่ไหวแน่ๆจริงด้วย เราต้องแก้อีกเยอะเลยล่ะเนี่ย
คนนะครับ คนให้มันเข้ากัน ต้องตีตีตีมันด้วยนะให้มันเข้ากัน เรียบร้อย เหลว เห็นไหม เหลวมาก อุ้ยเละ เลอะเทอะ นะครับ แล้วก็แปดให้หมดนะ
น่าจะให้เควินลงมาแทนด้วยซ้ำไม่เป็นไรของนาย
นี่ ก็ได้แล้วนะ จานอาจจะเลอะเทอะหน่อย ว่าเราแปดแปดแปดกันอย่างนี้นะ
คนเดียวสักที
โอเคมันก็ปิด เอาฝาปิดเอาไว้นะ
งั้นเหรอฉันเล่นเองตอนไหนกันน่ะ
ปิดเอาไว้นะ เดี๋ยวมันก็
นะไอแวนนายทำเหมือนไม่ไว้ใจ